สวัสดีครับ เพื่อนๆของช่องท่องเที่ยวทั่วไทยตลอนทัวร์ไปตามฝัน ตอนนี้ผมก็อยู่ใน ส่วนของวัด สี่พระสี่อิริยาบถซึ่งอยู่ในอุทยาน ประวัติศาสตร์เมืองกำแพงเพชรถ้าใคร เข้ามาดูก็ฝากติดตามด้วยนะครับแล้วก็ สำหรับข้อมูลผมก็คงจะดูคร่าวๆจากที่เขาเขียนไว้ที่หน้าวัดนี้มันคือ ส่วนของอะไรบ้างเดี๋ยวผมจะพาเข้าไปดูในบริเวณวัด ก็ สวัสดีอีกครั้งกับเพื่อนๆของช่องท่องเที่ยวทั่วไทยตลอดทัวร์ตามฝัน ก็เดี๋ยวผมจะพาเข้าไปดูใน วัดพระพระสี่อิริยาบถก็คือ อิริยาบถนี้คือพระนั่งพระนอนพระยืนแล้วก็ พระ พระเดิน คือพระยืนพระนั่งพระนอนพระเดินพระสี่อิริยาบถ เดี๋ยวผมจะเข้าไปดูว่าเป็นยังไงก็ ส่วนของเกือบทุกวัดก็จะมีประมาณนี้ครับบ่อน้ำ ก็ความลึกก็น่าจะประมาณเดียวกันกับทุกวัด ส่วนตรงนั้นก็จะเป็นห้องอาบน้ำ ที่อยู่ใกล้บ่อน้ำ อาคารชำระร่างกาย ส่วนข้างหน้านี้ผมไม่แน่ใจว่า เป็นอะไรทำไมมีร่องไม่เหมือนกับทุกวัด วัดศิริยบทสระน้ำบ่อศิลาอ๋อเป็นสระน้ำแล้วก็เป็นบ่อศิลาแลงก็คือเวลา ตามฤดูฝนก็จะมีบ่อน้ำบ่ออะไรประมาณนั้นที่ขุดเสริมขึ้นมา นี่ผมจะพาเข้าไปเดินใน บริเวณวัด อันนี้ผมเข้ามาในส่วนของวัดศรีอริยบทแล้วนะครับ ก็ ผมไม่รู้ว่าศรีอริยบทตอนไหนก็ เดี๋ยวจะพาขึ้นชม ส่วนที่เห็นข้างหน้าก็น่าจะเป็นส่วนของพระ พระยืน อันนี้ก็คือ รูปแบบที่เขาสันนิษฐานว่าสมัยก่อนสร้างมาน่าจะเป็นรูปแบบนี้ เดี๋ยวผมจะพาเดินรอบนอกไปก่อน ก่อนที่จะไปขึ้นดูข้างบน อ๋อเข้าใจแล้วครับ ที่เรียกว่าสี่อิริยาบถก็คือข้างบนข้างหน้าเป็นพระยืน ข้างด้านซ้ายนี่เป็นพระนั่งอีกด้านหนึ่งต้องเป็น พระนอนกับพระเดิน ก็ คงจะเรียกชื่อกันตามประมาณนั้น กาลเวลามันก็เปลี่ยนไปต้นไม้ใหญ่ก็ขึ้นแทรก ก็ก่อนที่จะมาค้นพบเจอก็ คงเป็น เมืองร้างไปก่อน ที่จะมาค้นพบเจอก็เป็นช่วงของยุคสมัย อันนี้ก็คือบ่อน้ำโบราณ ก็คือบ่อน้ำที่ใช้ น่าจะเป็นของภายในวัด ก็มีทุกบ่อ ก็ทำลึกประมาณเดียวกันสมัยนั้นนะก็แสดงว่าเขามีน้ำใช้ตลอดปี โดยน้ำไม่ขาดไม่หาย แต่สมัยนี้มัน แห้งแล้งอะไรไปหมดเลย อันนั้นก็เป็นบ่อน้ำโบราณเหมือนกัน เขาก็ ส่วนวัดนี้มีหลายบ่ออยู่เขา อันนี้คือวัดพระสี่อิริยาบถ เขาถมไปแล้ว อันนั้นก็เป็นบ่อน้ำโบราณ ก็ บ่อนี้ก็จะมี ก็คนสมัยนั้นไม่รู้ ที่อาบน้ำ อย่างเดียวหรือเปล่าที่อยู่ข้างบ่อไม่แน่ใจ ถ้าเป็น โอ้บ่อนี้ก็ลึกมากตอนนี้ยังไม่มีน้ำเลยขนาดหน้าฝนนะครับเนี่ย มันแห้งแล้งขนาดนี้ อันเนี้ยอันนี้บ่อน้ำใช่ไหมครับ อันนี้ก็เป็นห้องน้ำ ถามว่าห้องน้ำสมัยก่อนมีสุขาอยู่ด้วยกันหรือเปล่าไม่แน่ใจ หรือสุขาคนสมัยก่อนเขาจะวิ่งเข้าป่า เหมือนสมัยผมเป็นเด็ก ผมก็วิ่งเข้าป่าเหมือนกัน <laughs> สมัยก่อนก็ไม่มีห้องสุขา ถามว่าอาบน้ำมี ที่บ้าน อันนี้ก็คงเข้าใจว่าเป็นพื้นที่ของวัดสี่อิริยาบถกันทั้งหมดไปถึงกำแพงด้านโน้นจะเป็นอีกวัดหนึ่งต่างหาก วัดนี้ที่ได้ชื่อว่าเป็นวัดสี่อิริยาบถก็น่าจะอยู่ตรงนี้ครับ สี่ด้าน ด้านโน้นคือพระเดิน ด้านนี้คือพระนั่ง ด้านที่ผมกำลังถ่ายอยู่นี้คือพระยืน อีกด้านซ้ายน่าจะเป็นพระนอน ก็ ในส่วนของวัดสี่อิริยาบถ ผมก็คงจะไม่เดินขึ้นไปข้างบนก็คงจะ ถ่ายรูปรอบข้างให้ดูว่า อันเนี้ย สร้างมาถ้ามันยังหลงเหลืออยู่ก็ ก็ยังสวยงามครับสมัยก่อนเขาก็ สร้างมาได้ จะเห็นแกนหลักข้างในที่โผล่ออกมามันก็เหมือนเป็นไม้ตอก สมัยนั้นไม่มีเหล็ก ตรงแขนที่หลุดไป เป็นไม้ตอกไว้ครับ ตอกค้ำ มีส่วนของพระยืนพระนอนอยู่ด้านนี้ ก็หักพังลงไปแล้ว ส่วนของพระนอน พระเดินอยู่ด้านหน้า เดี๋ยวผมจะ ขอถ่ายรูป ไว้ เป็นที่ระลึก อันนี้ส่วนด้านของพระยืนครับ พระเดิน